บาบา วานก้า แม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดัง ฉายานอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ทำนายอนาคตโลกไว้อย่างไร แม่เฒ่าตาบอดชื่อดัง ชาวบัลเกเรีย เธอได้รับการตั้งฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลข่าน คำทำนายของคุณยายผู้นี้นับเป็นจริงมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เช่นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ เธอได้ทำนายว่าจะมีน้ำสูงซัดเข้าหาดใหญ่กลืนกินคน และก็เกิดขึ้นจริงก็คือเหตุสึนามิครั้งใหญ่ถล่มทะเลและหมู่เกาะแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ มีผู้คนเสียชีวิตและหายสาบสูญนับแสนคน และยังมีโศกนาฏกรรมเมื่อนายวันวันหรือ เก้าทับสิบเอ็ด ที่คุณยายทำนายว่าจะมีนกเหล็กสองตัวโจมตีใส่ชาวอเมริกัน แฝดจนล้มตาย หรือแม้แต่การขึ้นเป็นประธานาธิบดีของบารักโอบามาก็เช่นกันที่คุณยายทำนายว่าอเมริกันจะได้ประธานาธิบดีคนที่สี่สิบสี่เป็นลูกครึ่งแอฟริกันอเมริกัน แถมจะเป็นคนสุดท้ายอีกด้วย คุณยายวานก้าได้ทำนายเหตุการณ์สะเทือนโลกไว้กว่า หนึ่งร้อย เหตุการณ์ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหก เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ด้วยวัย แปดสิบห้า ปี และนั่นเธอเองก็ทำนายได้ด้วยเช่นกัน และต่อไปนี้คือคำทำนายที่แม่เฒ่าผู้ที่เหลือทิ้งไว้ให้พวกเราได้ลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม ในปี สองพันสิบหก ชาวมุสลิมจะเข้าบุกรุกทวีปยุโรป กินเวลานับแรมปีทำให้ผู้คนต้องอพยพออกและตายลง จนทำให้ทั้งยุโรปแทบจะไร้ผู้คน ปีพ.ศ. สองพันสิบเจ็ด สงครามโลกครั้งที่สาม ปีพ.ศ. สองพันสิบแปด จีนจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจของโลก ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบสาม วงโคจรของโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะหมายถึงประเทศมหาอำนาจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบห้า ประชากรในทวีปยุโรปจะลดลงเหลือศูนย์ ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบแปด มนุษยชาติจะบินไปดาวศุกร์ด้วยความหวังในการแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ ปีพ.ศ. สองพันสามสิบสาม ระดับน้ำของโลกจะสูงขึ้น เพราะน้ำแข็งที่จุกขั้วโลกละลายกำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ปีพ.ศ. สองพันสี่สิบสาม ยุโรปเปลี่ยนเป็นดินแดนของชาวมุสลิม กรุงโรมถูกตั้งให้เป็นเมืองหลวงของทวีป เศรษฐกิจของโลกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมุสลิม ปีพศสองพันหกสิบหก อเมริกาจะใช้อาวุธที่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้โจมตีกลับเพื่อยึดกรุงโรมคืนและนำศาสนาคริสต์กลับมา ปีพศสองพันเจ็ดสิบหก ลัทธิคอมมิวนิสต์จะกลับมายังยุโรปและส่วนที่เหลือของโลกด้วยเช่นกัน ปีพศสองพันแปดสิบสี่ ธรรมชาติจะกลับมาเกิดใหม่ยังไม่มีใครรู้ความหมายที่แน่ชัด ปีพศสองพันหนึ่งร้อย มนุษย์สามารถสร้างดวงอาทิตย์เทียมได้สำเร็จอยู่ในขั้นตอนการทดลองตั้งแต่ปีพศสองพันแปด นักวิทยาศาสตร์จำลองขึ้นจากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ด้วยความช่วยเหลือจากมนุษย์ต่างดาว อารยธรรมและมนุษยชาติจะมีชีวิตอยู่ใต้น้ำ ปีพศสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มนุษย์จะนับถือศาสนาใหม่ ปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทั่วโลกจะประสบกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มนุษย์สามารถยับยั้งการเกิดการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ได้ถึงสองลูก ปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อุณหภูมิโลกลดลง เนื่องจากดวงอาทิตย์มีกระบวนการปล่อยความร้อนช้าลงและน้อยลง ปีพศสองพันสองร้อยหกสิบสอง ดาวโลกจะค่อยๆเปลี่ยนวิถีการหมุน ดาวอังคารจะถูกดาวหางทำลางร้าย ปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ดวงอาทิตย์เทียมเกิดระเบิดขึ้นทำให้ความแห้งแล้งยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ดวงอาทิตย์เทียมสองดวงเกิดชนกันจนทำให้โลกอยู่ในความมืดมิด ปีพศสามพันห้า สงครามบนดาวอังคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ปีสามพันสิบ อุกกาบาตจะชนดวงจันทร์ ส่งผลให้โลกถูกล้อมรอบไปด้วยวงแหวนของก้อนหินและฝุ่นละออง ปีสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงตอนนี้ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกตายลงเกือบหมด แม้ด้วยวิทยาการของมนุษย์จึงสามารถย้ายไปหาดาวดวงใหม่อยู่ได้ ปีพศสามพันแปดร้อยสาม ดาวดวงใหม่ของมนุษย์เริ่มมีประชากรเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ผู้คนไม่ค่อยติดต่อกัน ภูมิอากาศของดาวดวงนี้แปรเปลี่ยน คนไปทีละน้อยจากภายใน ปีสี่พันสามร้อยสี่ ค้นพบวิธีรักษาได้ทุกโรค ปีสี่พันสามร้อยแปด ผลการกลายพันธุ์ของมนุษย์เป็นจุดเริ่มต้นให้มนุษย์ใช้สมองมากขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความคิดเรื่องความชั่วร้ายและการเกลียดชังไม่มีหลงเหลือเลย ปี สี่พันห้าร้อยเก้า ในที่สุดมนุษย์เราก็มีความรู้และความสามารถที่จะเข้าพบและสื่อสารกับพระเจ้าได้สำเร็จ ปี สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ผู้คนกลายเป็นอมตะ ปี สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ การพัฒนาของมนุษย์มาถึงจุดสูงสุดแล้ว ผู้คนกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านคน กระจายใช้ชีวิตตามดวงดาวต่างๆ เริ่มมีการซึมซับอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวเข้ามา ปี ห้าพันเจ็ดสิบแปด มนุษย์เริ่มแตกแยกกันอีกครั้ง กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เรียกตัวเองว่ามนุษย์อีกต่อไป ปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า มนุษยชาติถึงจุดล่มสลาย นี่คือเรื่องราวที่คุณยายวานก้าได้ทำนายเหตุการณ์ของโลกไว้ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปด้วยวัย แปดสิบห้า ปีบาบา วานก้า แม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดัง ฉายานอสตราดามุส แห่งบอลข่าน ทำนายอนาคตโลกไว้อย่างไร แม่เฒ่าตาบอดชื่อดัง ชาวบัลแกเรีย เธอได้รับการตั้งฉายาว่านอสตราดามุส แห่งบอลข่าน คำทำนายของคุณยายผู้นี้นับเป็นจริงมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาบาบา วานก้า แม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดังชาวบัลแกเรีย เช่นเมื่อปี พศสองพันสี่ เธอได้ทำนายว่าจะมีน้ำสูงซัดเข้าหาดใหญ่ กลืนกินคน และก็เกิดขึ้นจริงก็คือเหตุสึนามิครั้งใหญ่ถล่มทะเลและหมู่เกาะแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ มีผู้คนเสียชีวิตและหายสาบสูญนับแสนคนและยังมีโศกนาฏกรรมเมื่อนายวันวันหรือ เก้าทับสิบเอ็ด ที่ คุณยายทำนายว่าจะมีนกเหล็กสองตัวโจมตีใส่ชาวอเมริกัน แฝดจนล้มตาย หรือแม้แต่การขึ้นเป็นประธานาธิบดีของบารักโอบามาก็เช่นกันที่คุณยายทำนายว่าอเมริกันจะได้ประธานาธิบดีคนที่สี่สิบสี่เป็นลูกครึ่งแอฟริกันอเมริกันแถมจะเป็นคนสุดท้ายอีกด้วย คุณยายวานก้าได้ทำนายเหตุการณ์สะเทือนโลกไว้กว่า หนึ่งร้อย เหตุการณ์ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหก เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ด้วยวัย แปดสิบห้า ปี และนั่นเธอเองก็ทำนายได้ด้วยเช่นกัน และต่อไปนี้คือคำทำนายที่แม่เฒ่าผู้ที่เหลือทิ้งไว้ให้พวกเราได้ลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม ในปี สองพันสิบหก ชาวมุสลิมจะเข้าบุกรุกทวีปยุโรป กินเวลานับแรมปีทำให้ผู้คนต้องอพยพออกและตายลง จนทำให้ทั้งยุโรปแทบจะไร้ผู้คน ปีพ.ศ. สองพันสิบเจ็ด สงครามโลกครั้งที่สาม ปีพ.ศ. สองพันสิบแปด จีนจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจของโลก ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบสาม วงโคจรของโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะหมายถึงประเทศมหาอำนาจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบห้า ประชากรในทวีปยุโรปจะลดลงเหลือศูนย์ ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบแปด มนุษยชาติจะบินไปดาวศุกร์ด้วยความหวังในการแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ ปีพ.ศ. สองพันสามสิบสาม ระดับน้ำของโลกจะสูงขึ้น เพราะน้ำแข็งที่จุกขั้วโลกละลายกำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ปีพ.ศ. สองพันสี่สิบสาม ยุโรปเปลี่ยนเป็นดินแดนของชาวมุสลิม กรุงโรมถูกตั้งให้เป็นเมืองหลวงของทวีป เศรษฐกิจของโลกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมุสลิม ปีพ.ศ. สองพันหกสิบหก อเมริกาจะใช้อาวุธที่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้โจมตีกลับเพื่อยึดกรุงโรมคืนและนำศาสนาคริสต์กลับมา ปีพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบหก ลัทธิคอมมิวนิสต์จะกลับมายังยุโรปและส่วนที่เหลือของโลกด้วยเช่นกัน ปีพ.ศ. สองพันแปดสิบสี่ ธรรมชาติจะกลับมาเกิดใหม่ยังไม่มีใครรู้ความหมายที่แน่ชัด ปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อย มนุษย์สามารถสร้างดวงอาทิตย์เทียมได้สำเร็จอยู่ในขั้นตอนการทดลองตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันแปด นักวิทยาศาสตร์จำลองขึ้นจากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ด้วยความช่วยเหลือจากมนุษย์ต่างดาว อารยธรรมและมนุษยชาติจะมีชีวิตอยู่ใต้น้ำ ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มนุษย์จะนับถือศาสนาใหม่ ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทั่วโลกจะประสบกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มนุษย์สามารถยับยั้งการเกิดการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ได้ถึงสองลูก ปีพศสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อุณหภูมิโลกลดลง เนื่องจากดวงอาทิตย์มีกระบวนการปล่อยความร้อนช้าลงและน้อยลง ปีพศสองพันสองร้อยหกสิบสอง ดาวโลกจะค่อยๆเปลี่ยนวิถีการหมุน ดาวอังคารจะถูกดาวหางทำลางร้าย ปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ดวงอาทิตย์เทียมเกิดระเบิดขึ้นทำให้ความแห้งแล้งยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ดวงอาทิตย์เทียมสองดวงเกิดชนกันจนทำให้โลกอยู่ในความมืดมิด ปีพศสามพันห้า สงครามบนดาวอังคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ปีสามพันสิบ อุกกาบาตจะชนดวงจันทร์ ส่งผลให้โลกถูกล้อมรอบไปด้วยวงแหวนของก้อนหินและฝุ่นละออง ปีสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงตอนนี้ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกตายลงเกือบหมด แม้ด้วยวิทยาการของมนุษย์จึงสามารถย้ายไปหาดาวดวงใหม่อยู่ได้ ปีพศสามพันแปดร้อยสาม ดาวดวงใหม่ของมนุษย์เริ่มมีประชากรเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ผู้คนไม่ค่อยติดต่อกัน ภูมิอากาศของดาวดวงนี้แปรเปลี่ยน คนไปทีละน้อยจากภายใน ปี สี่พันสามร้อยสี่ ค้นพบวิธีรักษาได้ทุกโรค ปี สี่พันสามร้อยแปด ผลการกลายพันธุ์ของมนุษย์เป็นจุดเริ่มต้นให้มนุษย์ใช้สมองมากขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความคิดเรื่องความชั่วร้ายและการเกลียดชังไม่มีหลงเหลือเลย ปี สี่พันห้าร้อยเก้า ในที่สุดมนุษย์เราก็มีความรู้และความสามารถที่จะเข้าพบและสื่อสารกับพระเจ้าได้สำเร็จ ปี สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ผู้คนกลายเป็นอมตะ ปี สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ การพัฒนาของมนุษย์มาถึงจุดสูงสุดแล้ว ผู้คนกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านคน กระจายใช้ชีวิตตามดวงดาวต่างๆ เริ่มมีการซึมซับอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวเข้ามา ปี ห้าพันเจ็ดสิบแปด มนุษย์เริ่มแตกแยกกันอีกครั้ง กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เรียกตัวเองว่ามนุษย์อีกต่อไป ปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า มนุษยชาติถึงจุดล่มสลาย นี่คือเรื่องราวที่คุณยายวานก้าได้ทำนายเหตุการณ์ของโลกไว้ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปด้วยวัย แปดสิบห้า ปี บาบา วานก้า แม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดัง ฉายานอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ทำนายอนาคตโลกไว้อย่างไร แม่เฒ่าตาบอดชื่อดัง ชาวบัลเกเรีย เธอได้รับการตั้งฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลข่าน คำทำนายของคุณยายผู้นี้นับเป็นจริงมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา บาบา วานก้า แม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดังชาวบัลแกเรีย เช่นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ เธอได้ทำนายว่าจะมีน้ำสูงซัดเข้าหาดใหญ่กลืนกินคน และก็เกิดขึ้นจริงก็คือเหตุสึนามิครั้งใหญ่ถล่มทะเลและหมู่เกาะแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ มีผู้คนเสียชีวิตและหายสาบสูญนับแสนคน และยังมีโศกนาฏกรรมเมื่อนายวันวันหรือ เก้าทับสิบเอ็ด ที่ คุณยายทำนายว่าจะมีนกเหล็กสองตัวโจมตีใส่ชาวอเมริกัน แฝดจนล้มตาย หรือแม้แต่การขึ้นเป็นประธานาธิบดีของบารักโอบามาก็เช่นกันที่คุณยายทำนายว่าอเมริกันจะได้ประธานาธิบดีคนที่สี่สิบสี่เป็นลูกครึ่งแอฟริกันอเมริกัน แถมจะเป็นคนสุดท้ายอีกด้วย คุณยายวานก้าได้ทำนายเหตุการณ์สะเทือนโลกไว้กว่า หนึ่งร้อย เหตุการณ์ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหก เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ด้วยวัย แปดสิบห้า ปี และนั่นเธอเองก็ทำนายได้ด้วยเช่นกัน และต่อไปนี้คือคำทำนายที่แม่เฒ่าผู้ที่เหลือทิ้งไว้ให้พวกเราได้ลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม ในปี สองพันสิบหก ชาวมุสลิมจะเข้าบุกรุกทวีปยุโรป กินเวลานับแรมปีทำให้ผู้คนต้องอพยพออกและตายลง จนทำให้ทั้งยุโรปแทบจะไร้ผู้คน ปีพ.ศ. สองพันสิบเจ็ด สงครามโลกครั้งที่สาม ปีพ.ศ. สองพันสิบแปด จีนจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจของโลก ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบสาม วงโคจรของโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะหมายถึงประเทศมหาอำนาจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบห้า ประชากรในทวีปยุโรปจะลดลงเหลือศูนย์ ปีพ.ศ. สองพันยี่สิบแปด มนุษยชาติจะบินไปดาวศุกร์ด้วยความหวังในการแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ ปีพ.ศ. สองพันสามสิบสาม ระดับน้ำของโลกจะสูงขึ้น เพราะน้ำแข็งที่จุกขั้วโลกละลายกำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ปีพ.ศ. สองพันสี่สิบสาม ยุโรปเปลี่ยนเป็นดินแดนของชาวมุสลิม กรุงโรมถูกตั้งให้เป็นเมืองหลวงของทวีป เศรษฐกิจของโลกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวมุสลิม ปีพ.ศ. สองพันหกสิบหก อเมริกาจะใช้อาวุธที่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้โจมตีกลับเพื่อยึดกรุงโรมคืนและนำศาสนาคริสต์กลับมา ปีพ.ศ. สองพันเจ็ดสิบหก ลัทธิคอมมิวนิสต์จะกลับมายังยุโรปและส่วนที่เหลือของโลกด้วยเช่นกัน ปีพ.ศ. สองพันแปดสิบสี่ ธรรมชาติจะกลับมาเกิดใหม่ยังไม่มีใครรู้ความหมายที่แน่ชัด ปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อย มนุษย์สามารถสร้างดวงอาทิตย์เทียมได้สำเร็จอยู่ในขั้นตอนการทดลองตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันแปด นักวิทยาศาสตร์จำลองขึ้นจากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ด้วยความช่วยเหลือจากมนุษย์ต่างดาว อารยธรรมและมนุษยชาติจะมีชีวิตอยู่ใต้น้ำ ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มนุษย์จะนับถือศาสนาใหม่ ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทั่วโลกจะประสบกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มนุษย์สามารถยับยั้งการเกิดการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่ได้ถึงสองลูก ปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อุณหภูมิโลกลดลง เนื่องจากดวงอาทิตย์มีกระบวนการปล่อยความร้อนช้าลงและน้อยลง ปี พ.ศ. สองพันสองร้อยหกสิบสอง ดาวโลกจะค่อยๆเปลี่ยนวิถีการหมุน ดาวอังคารจะถูกดาวหางทำลางร้าย ปี พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ดวงอาทิตย์เทียมเกิดระเบิดขึ้นทำให้ความแห้งแล้งยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ดวงอาทิตย์เทียมสองดวงเกิดชนกันจนทำให้โลกอยู่ในความมืดมิด ปี พ.ศ. สามพันห้า สงครามบนดาวอังคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ปี สามพันสิบ อุกกาบาตจะชนดวงจันทร์ ส่งผลให้โลกถูกล้อมรอบไปด้วยวงแหวนของก้อนหินและฝุ่นละออง ปี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงตอนนี้ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกตายลงเกือบหมด แม้ด้วยวิทยาการของมนุษย์จึงสามารถย้ายไปหาดาวดวงใหม่อยู่ได้ ปี พ.ศ. สามพันแปดร้อยสาม ดาวดวงใหม่ของมนุษย์เริ่มมีประชากรเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ผู้คนไม่ค่อยติดต่อกัน ภูมิอากาศของดาวดวงนี้แปรเปลี่ยน คนไปทีละน้อยจากภายใน ปี สี่พันสามร้อยสี่ ค้นพบวิธีรักษาได้ทุกโรค ปี สี่พันสามร้อยแปด ผลการกลายพันธุ์ของมนุษย์เป็นจุดเริ่มต้นให้มนุษย์ใช้สมองมากขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความคิดเรื่องความชั่วร้ายและการเกลียดชังไม่มีหลงเหลือเลย ปี สี่พันห้าร้อยเก้า ในที่สุดมนุษย์เราก็มีความรู้และความสามารถที่จะเข้าพบและสื่อสารกับพระเจ้าได้สำเร็จ ปี สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ผู้คนกลายเป็นอมตะ ปี สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ การพัฒนาของมนุษย์มาถึงจุดสูงสุดแล้ว ผู้คนกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านคน กระจายใช้ชีวิตตามดวงดาวต่างๆ เริ่มมีการซึมซับอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวเข้ามา ปี ห้าพันเจ็ดสิบแปด มนุษย์เริ่มแตกแยกกันอีกครั้ง กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เรียกตัวเองว่ามนุษย์อีกต่อไป ปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า มนุษยชาติถึงจุดล่มสลาย นี่คือเรื่องราวที่คุณยายวานก้าได้ทำนายเหตุการณ์ของโลกไว้ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปด้วยวัย แปดสิบห้า ปี